ที่น่ารักทุกท่านด้วยวันนี้ก็อยู่กับ PDAVETV เช่นเคยเอาละฮะวันนี้มีสาระดีๆอีกแล้วที่จะมาสอนก่อนอื่นก่อนที่จะรับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันก่อนเลยวันนี้จะมาสอนวิธีการยกเลิกข้อความกินเงินนะสำหรับซิมทรูเท่านั้นนะย้ำอีกทีหนึ่งนะสำหรับซิมทรูเท่านั้นนะ ทำง่ายๆมากเลยนะครับแค่ กดโทรออกนะแล้วก็พิมพ์ดอกจัน137นะแล้วก็กดโทรออกนะ หลังจากนั้นก็ทำการฟังข้อความอัตโนมัติจาก ดอกจัน137นะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่บริการยกเลิกข้อความ ดอกจัน 137 บริการนี้ไม่คิดค่าบริการค่ะ For English please press 9 ตรวจสอบข้อความที่ถูกคิดค่าบริการกด 1 ยกเลิกข้อความประชาสัมพันธ์ กด 2 ยกเลิกข้อความที่ถูกคิดค่าบริการ กด 3 หรือคุณต้องการยกเลิกทั้งสองบริการ กด 4 ได้เลยค่ะ
ถ้าใครอยากยกเลิกก็ให้ทำการกด 4 ทั้งหมดเลย
ระบบตรวจสอบหมายเลขของท่านไม่พบข้อความที่ถูกคิดค่าบริการ และจะยกเลิกข้อความประชาสัมพันธ์ มีผลภายใน 24 ชั่วโมงค่ะ ขอบคุณที่ใช้บริการ สวัสดีค่ะ